หาแล้วมอไหร่ด้วยต่างกองทาไดแต่เฮิร์นอพไรดทถิ่มลงทำไมอืมถิมเนี่ยโอ๊ยไ้พวกนีนั่นตกเบ็ดดูบ้างป่านี้ปาสวายบ่อยเยเห็นพวปลาสวายเอสวายหรือปลาหมึกปลาหมึกบ่นปลาหมึกนี่ขยันนี่บ่ โอ้งับมือก็จะขานเลยเนาะตัวใหญ่ตัวใหญ่หนึงายกินมือเนาะกินมือเนาะงานกันกินเนาะจึ๊กจะทิ้มลูกแคนใหญ่ไรกากระปิแน่เลยอันนั้นำซีฟู้ดข้าวก็คง อยากกินเลยมันหั่ยนมันะมามีแอนอเรี่แหนนัวมันมากยันเบิ่งมันผลิไปเสร็จไปแทนไปไหนมันก็มดไปพ่อแล้เมินจางคนเบืองเออจางเบงเล่นผนกรบอมาเลนแ่นนี้เอาหรอ กาตัวใหญ่สงสัยสิอาหารเบิดแล้